พี่ไม่ได้ดังเลย ว่าที่แฟน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขานั่งข้างพี่พิมพ์น่ารักมากวันนี้พี่ยอมรับ คือพี่ตอบแทนนักเขียนทั้งหมดไม่ได้เนาะ
พี่เอมตอบไม่ได้แต่พิมพ์ตอบให้ได้
จริงๆการดูคลิปโป๊อะไรพวกเนี้ยมันก็ช่วยเปิดอะไรได้เยอะมากเลยนะ
โอ้ยพี่เอ็มโอ้ย
Up to Eve Channel คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อการจำคำศัพท์ของเจ้าของรายการ ในเนื้อหารายการมีการใช้ภาษาอังกฤษผิดๆถูกๆไม่ควรเชื่อถือเป็นอย่างยิ่งอีกทั้งมีการใช้คำหยาบมากมายไม่ควรลอกเลียนแบบ
ฮันน่าเข้ามาส่องแล้วสิ ฉันรู้นะพวกเธอ admit มาซะดีๆ
Admit
appear มาเดี๋ยวนี้พวกเธอ
appear
อุ้ยเผื่อมีอัปเดตดราม่า อุ้ยอุ้ย <laughs> บอกเลยว่าไม่มีนะคะ วันนี้เรามาสัมภาษณ์นักเขียนนิยายยูริรายได้หลักแสน ซึ่งก็มีบอทตัวน้อยของฉันเรียกร้องมาว่าอยากให้ทำมานานแล้วแล้วฉันก็เป็นคนแบบ spoil แฟนอยู่แล้วใช่ปะล่ะ ฉันก็เลย administer ให้เลยจ้า
Administer
เป็นคนที่ spoil แฟนได้ apparent
apparent evident
มาก ๆ เรากำลังจะเดินไปหาแฟนเราเองแหละ <laughs> เรานัดเขาไว้ที่ร้านร้านหนึ่งเดี๋ยวไปเจอเขากัน เพื่อไม่ให้เป็น imposition ของสถานีสะพานควายนะคะ
Imposition
เราจะไปที่ร้านที่เรานัดแฟนเอาไว้แล้ว เป็นคน frank
Frank
เลยแล้วกันนะว่าจริง ๆ อ่ะ พวกเธอไม่ต้องนั่ง บี ที เอส มาก็ได้ <laughs> ฉันก็แอบนั่งรถเมล์มาไม่อยากจะโม้จริง ๆ มีป้ายรถเมล์อยู่ทางนี้นะคะเออก็จะถูกกว่านิดนึง หรือ บี ที เอส ก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลย พี่เอมเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็น adept ในการเขียนนิยายยูริคนหนึ่งเลย
Adapt
รวมถึงในเรื่องการทำ YouTube ด้วย ตอนที่ฉันไปขอให้เขามาออกช่องฉันก็เลิ่กลั่กเลิ่กลั่ก แต่คือพี่เอมมันก็ encode ฉันได้อย่างรวดเร็ว
Encode
แล้วก็บอกฉันด้วยสายตาหวานว่าพิมพ์ต้องการอะไร ไม่ต้อง perplex
Perplex
บอกพี่มาตรงๆได้เลย
Complicate
<laughs> นึกถึงตอนนั้นก็ยังเขินอยู่เลยอะก็พอดีเป็นคนแพ้คน discreet
Discreet, cautious, sensible.
อยู่แล้วนะคะ ฉันไม่ขออะไรพี่เอมมากเลยนะ ขออย่างเดียวเลยอย่าแต่งเซ็กซี่มาออก ฉันมี rigor กับเรื่องนี้สุดๆ
Rigor.
คือฉันเคยเจอเขาที่งานงานหนึ่งมาแล้ว แล้วฉันเสียอาการมากฉันไปไม่ถูก จริงๆ ตอนแรกอะนะ แฟนฉันก็ amaze ฉันอยู่เหมือนกัน
Amaze.
เดี๋ยววันนี้เราจะไปถามเขากันว่าเขามี revenue เยอะขนาดนั้นจริงๆหรอแก
Revenue.
แล้วถ้าเกิดเขามีเยอะอย่างนั้นจริงๆอะเขา evade taxation ไปกี่บาทแล้ว
Evade taxation.
ล้อเล่นนะคะ ทุกคนไม่ควร evade นะคะ ไป เดี๋ยวเราจะไปถามเขากัน
Evade.
ปากบอกไม่ให้พี่เอ็มแต่งเซ็กซี่ แต่ฉันคนนี้เซ็กซี่มาเลยจ้า อยากให้พี่เอ็ม access ฉันได้ง่ายๆไงแก
Access.
ทอดสะพานแหละเนาะดูออกแหละเนาะ <laughs> ต้องใช้ความเซ็กซี่เป็น conductor ไม่ได้เธอด้วยเล่ห์ฉันก็ต้องได้เธอด้วยกล
Conductor.
<laughs> ไม่ได้แต่ง randomly นะจ๊ะ มีที่มานะจ๊ะ
Randomly.
แฟนฉันคนนี้เนี่ยเขาเป็นคน brilliant
Brilliant.
คือวันนั้นเขารถเสียเขาก็เลยมาถ่ายช้า แล้วเขาก็ไม่พูดอะไรเยอะเลย comments ด้วยการส่งคลิปมาให้ฉันดูหนึ่งคลิป
Commence.
ฉัน presume นะแกแต่ว่ามันเอ๊ะตรงที่พี่เอ็มมือลั่นส่งมาอีกรอบค่ะ
Presume.
<laughs> มันจะไม่น่าเชื่อถือตรงลั่นส่งมาอีกรอบนั่นแหละพี่เอ็มจริงๆ มันเหมือนเขา simulate หลักฐานขึ้นมาแก
Simulate.
get ไหมนี่ถ้าเราเป็นแฟนกันขึ้นมาจริงๆเนี่ย คงสนุกน่าดูนะ <laughs> สัมผัสได้ว่าความแสบของพี่เอมเนี่ย comparable กับพิมพ์เลย มี analog แบบนี้ไปด้วยกันได้ค่ะพี่เอม
Comparable.
<laughs> หยอกหยอกหยอกพี่เอมพูดจริงนะคะ
Analog.
ที่เล่ามาทั้งหมดฉัน simplify เลยแล้วกันว่าเราถึงแล้วนะคะ
Simplify.
The Closet และแล้วก็มาถึงที่ที่นัดกับแฟนไว้สักทีพี่เอมเจ้าของร้านอันสุดสวยของดิฉันเองอ่าภายในร้านโอ้ยร้านใหม่เป็นยังไงภายในร้านใหม่นะคะเราจะไปถามพนักงานประจำของที่นี่ค่าเข้าเท่าไหร่คะ
เต็มวันหนึ่งร้อยบาท ครึ่งวันห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะ ค่ะพี่เอมบอกว่าถ้าช็อปของสามร้อยอะไรนั้นด้วยลืมเฉยเลยพี่เอมไล่ออกจ้างหนูได้หนูว่างอยู่บ้านหนูอยู่มาบุญครองจ้างหนูได้
เออถ้าช็อป
<laughs> admire ใช่ไหม
Admire.
สุดยอด
ช็อปของครบสามร้อยบาทเข้าฟรีจ้ะ
ค่ะ ทั้งวันเลย
ทั้งวัน
บอกเลยพี่เอ็มจ้างหนู I'm kidding I'm kidding ก็ในร้านก็จะประมาณนี้นี่ป้ายยังอยู่ทุกคนทุกอย่างยังอยู่โอเคพี่ๆเขาก็ allot พื้นที่ในร้านได้ดีมากๆเลยนะคะไปดูกันไปดูกันห้ามเสียงดังนี่ค่ะนิยายนิยายนิยายยังอยู่เปียโนมาเล่นได้ทุกคนเบาๆนะคะทุกคนเบาๆตรงนี้นะคะอีกฝั่งหนึ่งเป็นร้านกาแฟเขาก็โคโคกันอยู่ใครอยากกินกาแฟไปกินได้พี่เอมค่ะ
A lot.
หนูบอกเลยว่าวันนี้หนูแต่งมาให้พี่เขินล้วนๆ วันนี้พี่ต้องเขินหนูอะจริงๆเราจะมาถามบอทตัวน้อยของเรากันเขินไหมได้อยู่ไหมพี่เอมเขินพี่ไหมได้อยู่ไหม
เขินแน่นอนค่ะพี่เขินแน่นอน
อ้าวสรุปว่าเปลี่ยนเป็นเขินแน่นอนแล้วเหรอเทปที่แล้วน้องไม่ได้พูดอย่างนี้แต่สรุปเขินแน่นอนวะ
เขินแน่นอนค่ะ
ได้อยู่เนาะ ได้อยู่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 โอ้ยเริ่มมึนหัวแล้วร้านแฟนฉันมีของให้ช็อปเยอะมากตั้งแต่กำไลยัน <laughs> อู้มีไหนนะมาดูโอ้โหใครนะคะเปียกฝนมาซื้อชุดใหม่ที่นี่ได้เลยที่พูดพูดไปเมาเรื่องพี่เอมตอนที่ฉันขอพี่เอมว่าให้มาถ่ายด้วยกันฉันก็ขู่เข็นนางอย่างดีแล้วว่าพี่เอมรู้ไหมพิมพ์อะไม่เคยเขินแขกรับเชิญคนไหนเลยนะรู้ปะเอาจริงพิมพ์ acting หมดเพื่อไม่ให้พี่เอมเนี่ยกลั่นแกล้งฉันมากเกินไปเพราะว่าฉันเนี่ยมีโอกาสเขินนางสูงกว่าคนอื่นมากฉันก็เลยแบบหลอกนางเอาไว้แบบแบบหน้าเนียนมากเพราะฉะนั้นวันนี้ฉันไม่เสียการแน่นอนแต่ว่าวันนี้ร้านแฟนขโมยของแฟนได้แกว่าฉันขโมยของชิ้นไหนดีอะแต่ว่าพี่ advocate ว่าเราอยากขโมยเยอะเขาจะได้ไม่รู้พวกเราจะได้ไม่ต้องโดน
Advocate.
admonish
Admonish.
ปากกาดีไหมปากกาไม่แพงมากหรือว่าธงไม่เอาอันนี้ถูกไปเอาแพงๆกระเป๋ากระเป๋าสักใบหนึ่งเอาตัวไหนดีแกเอาตัวไหนดีตัวนี้ได้ไหมชอบชอบตัวนี้อะ
อะไรอะไร
ขโมยตัวนี้พี่เอ็มไม่รู้หรอก
Run.
สวัสดีค่ะอุ้ยพี่เอ็มมาแล้วกำลังจะกินเลยพี่เอ็มมาก่อน
พ่อตา พ่อตาแม่ยายในอนาคตจดปลายนิ้วที่วางคิ้วก้มลงกราบ
คือพิมพ์กำลังจะถ่ายซีนที่ว่าเอ้ยพี่เอ็มมาแล้วแล้วพี่เอ็มดันมาจริง
จริง
อ๋อแล้วนี่อันนี้คือธีมเซ็กซี่แล้วบอกพี่ว่าอยากแต่งตัวเซ็กซี่พี่ก็หน้าสดเสื้อยืดเกงยีนมา
ดีค่ะพิมพ์ชอบมาก
อันนี้คือลูกชายของพี่นะคะพร้อมพร้อมเป็นแม่ยังพร้อมเป็นแม่เขายัง
ลูกชาย พิมพ์ต้องเป็นแม่ด้วยเหรอ
หรือหรือจะเป็นพ่อเขา
วันนี้พี่ต้องเขินหนูอะจริงๆ
จบข่าวจ้า มี breakdown ตั้งแต่ตอนแรก อ่ะก็ได้
Breakdown.
ฉันบามตั้งแต่ตอนแรก
Bomb.
นี่ขนาดขู่ไว้แล้วนะเนี่ย
โอเคค่ะเดี๋ยวพิมพ์บ้าเธอพี่เอมช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
Bother.
ว่าที่แฟน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนข้างๆค่ะ
คืออะไรคืออะไร
พี่คิลินค่ะ คลอเซ็ต
รู้จักรู้จักอยู่แล้วแต่แบบ
พอตาไม่ยายใน
เดี๋ยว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 
อนาคต
แล้วอะไรที่ทำให้ spouse ในอนาคตของพิมพ์มาเริ่มเขียนนิยายได้คะเนี่ย
Spouse.
ทำไมถึงเป็น spouse ในอนาคตทำไมไม่ไม่
Spouse.
พี่เอ็ม
now อ่ะ
พี่เอ็มหยอดทุกช่วงไม่ได้
เขาบอกให้รายการนี้คือคอนเซ็ปต์คือ
เริ่ม
L ใช่พี่ก็ L จริงๆแล้วก็คือแบบเราหาอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยบางเรื่องมันแบบทาราระทมขื่นขมอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราลองเขียนในแบบที่เราเคยมีคนรอบตัวเจอมาไหมหรือว่าเราเคยผ่านมาไหมก็ผสมกันเป็นเรื่อง fact บางอย่างเข้ามาใส่แค่นั้นเองค่ะถ้าเราชอบอ่านชอบเขียนวันนึงเราก็จะอยากอ่านอยากเขียนเนาะแล้วเมื่อไหร่ที่เราจะเขียนการ์ดแต่งงานอ่ะ
อะไร
ไม่มีอะไรค่ะทุกคน ตัดภาพใครถ่ายไว้ลบให้หมดเลย Pay stub ใน แต่ละเดือนของนักเขียนชื่อดังเนี่ยมันจริงไหมคะที่หุยรายได้เป็นแสนๆเลยนะ
Pay stub.
ตอบเลยไม่จริง
อ่ะแล้วเพื่อนๆล่ะที่แบบเป็นนักเขียนเหมือนกัน
คือเราก็ไม่เคยคุยกันเรื่อง pay stub
Pay stub.
pay slip
Pay slip.
แต่ว่าคือหนังสือมันมีอายุของมันใช่ไหมคะ
Thank you
เพราะฉะนั้นช่วงที่ออกใหม่ๆก็อาจจะมีรายได้บ้าง
อืม
แต่ช่วงที่มันซาไปแล้วคนอ่านไปแล้วเขาก็คงไม่ไม่ไม่
อืม
repeat มันไม่มีการซื้อซ้ำ เพราะฉะนั้นมันจะได้ทุกเดือนเป็นแสนเนี่ยพี่ว่า
อ๋อ คือไอ้ที่เขาที่เขาก็คือเขาอาจจะหมายถึงเดือนแรกที่ปล่อยปะคะ
ยากมากๆเลย นี่นักเขียนยูริหรอ
ใช่ค่ะนักเขียนอยู่เลย
ก็เป็นไปได้นะ ก็เป็นไปได้เพราะว่า target มันต่างกัน
อืม
ก็คือถ้าเขียน mass มากๆ คนมีลูกค้ามี target ที่จะอ่านเยอะๆ ก็เป็นไปได้ที่มียอดเยอะเป็นธรรมดาค่ะ
แล้วสำหรับพี่เอมเนี่ยพี่เอมรู้สึกว่ามัน taxing มากเกินไปไหมสำหรับเด็กรุ่นใหม่ๆที่จะเข้ามาในวงการนักเขียนนิยายอะ
Taxing.
มันไม่เกี่ยวกับอายุอะค่ะ มันอยู่ที่คุณภาพและความสามารถและพรสวรรค์ แล้วก็ไม่ใช่ว่า
อืม
เอ้ย ออกมาเล่มแรกแล้วเราเก่งแล้วหยุด มันก็มีการพัฒนาไปตามกาลเวลา ไม่งั้นหนังสือมันไม่มีการ rewrite ใช่ไหม
อืม พี่เอมว่าคิดว่ามันสามารถยึดเป็นอาชีพหลักหรือว่าอาชีพเสริมได้เลยไหมคะกัน
อยู่ที่คนได้หมดทุกอย่างเป็นอาชีพได้หมด แต่อย่าลืมนะ งานอดิเรกพอทำจริงจังไม่สุนทรีไม่หนุก อย่างที่เรากำลังตื่นเต้นและเครียดอยู่เนี่ย
<laughs> ที่มาของมันเนี่ยค่ะพิมพ์ไปสืบมาว่าการเขียนนิยายเนี่ย <laughs> การเขียนนิยายเนี่ยนะคะสามารถได้รายได้มาเท่าที่พิมพ์สืบมานะคะสามทางตีพิมพ์ขายออนไลน์ทำเป็นแบบหนังสือเสียงลง
ค่ะ
YouTube หรือว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆครบหรือยังคะ
ไม่รู้เลย แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ส่งสำนักพิมพ์ให้เขาพิมพ์ให้ หรือว่าตีพิมพ์เอง
อืม
รับออเดอร์เอง อันนี้คือ print on demand เนาะ เปิดออเดอร์แล้วก็พิมพ์กับลงพิมพ์ด้วยตัวเอง
อืม
สามคือใช่ e-book สี่คือเสียง แต่พี่ก็ได้ข่าวว่าบางคนก็ขาย พี ดี เอฟ เองนะคะ
ว้าว
อือหือก็มีมันก็เวใครเวมัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีทุกช่องทาง
แล้วบางคนที่ author มาเป็นอัดเสียงลง
Author.
YouTube อะไรเงี้ยพี่เอ็มคิดจะทำบ้างไหมครับพี่เอ็มก็เป็นคนเสียงเพราะคนหนึ่งนะ
อย่างที่ โคตรคิดเลยแต่ไม่มีเวลา มามามาอ่านในพี่ไหม
อืม เสียงพิมพ์ได้เหรอเสียงพิมพ์แมนๆนะแต่อย่างเสียง
เสียงพิมพ์ได้แต่ถ้าพิมพ์เริ่มวันนี้พิมพ์ต้องทำตลอดชีวิตนะ
อย่าให้เล่นคืนนะ
เขาเตรียมเรามาให้เราอะแต่งตัวไม่เซ็กซี่พี่ก็เสื้อยืดเกงยีนไม่แต่งหน้าแล้วดูเขาสิแล้วดูเขาสิเขามีซิกแพค
น่ารัก น่ารักน่ารักจะตายน่ารักปะคะทุกคนน่ารักไหม
เขาเอวลอย
น่ารักไหมอ่ะบอกน่ารัก
ใช่พิมพ์น่ารักมากวันนี้พี่ยอมรับ
ตัดกล้องตัด
ฉันได้ยินมาเยอะมากว่าการตีพิมพ์เนี่ยมันกำไรน้อย แต่แต่ทำไมนักเขียนบางส่วนเนี่ยเขายังถึงได้เลือกที่จะตีพิมพ์ออกมา หรือจริงๆเขาหลอกเขาแค่กลัวเลวีเฉยๆ
Levy.
ก็เลยไม่ได้บอกว่ามันได้เยอะ
คือพี่ตอบแทนนักเขียนทั้งหมดไม่ได้เนาะ
พี่เอมตอบไม่ได้แต่พิมพ์ตอบให้ได้ insert มันดื้อๆอย่างเงี้ยแหละ
Insert.
ด้วยความที่พี่อีฟเนี่ยนะมีกิ๊กเป็นนักเขียนเยอะมากๆ แต่อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าพี่เอมเป็นคน paramount สำหรับพิมพ์ที่สุดแล้ว
Paramount.
คือว่านักเขียนบางส่วนอะบางคนเขาไม่ได้มองเรื่องตัวเงินเป็นสำคัญ
Superior.
บางคนอะเขาแค่อยากเห็น strive ของตัวเองออกมาเป็นเล่มเป็นรูปธรรมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบไม่ได้คาดหวังตัวเงินขนาดนั้น
Strive. Endeavor.
ถามว่าตีพิมพ์มันแพงจริงไหมก็แพงจริงๆ ถ้าเกิดจำนวนเล่มน้อยนะ รวมถึงนักอ่านด้วยนะ อย่างพี่อีฟเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักอ่านคนนึงที่ก็ชอบที่จะเก็บเป็นเล่มมากกว่าอีบุ๊กในบางครั้งนะ ซึ่งถ้าเกิดนักเขียนตีพิมพ์ด้วยลงเป็นอีบุ๊กด้วย มันก็จะตอบโจทย์กลุ่มนักอ่านได้มากกว่า ก็จะส่งผลกับยอดขายจ้ะ แต่เอาจริงๆ ฉันก็อยากให้นักเขียนหลายๆ คนแคร์เรื่องกำไรบ้างนะ เพราะว่าพวกเธอก็ต้องกินต้องอยู่กัน <laughs> ไม่ใช่สุดท้ายพิมพ์มาเยอะๆ แล้วสุดท้ายแบบขายไม่ได้แล้วเข้าเนื้อ โอ้โห มัน inflict มากๆเลยนะ
Inflict.
ตอนแรกอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเอากำไรก็ได้ แต่โดนจริงๆ นี่คือแบบ <gasps> inflict สำหรับคนบางส่วนที่คิดว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนที่เขียนแล้วมันจะมี
Inflict.
environment ได้เนี่ยสำหรับพี่เอมเนี่ยเขาคิดยังไง
Environment.
ส่วนตัวพี่นะพี่ไม่ได้ดังเลย เออจริงพี่ว่าพี่ไม่ได้ดังเลยแล้วก็มีงานเขียนหลากหลายมากมายที่อยู่ในตลาดยูริตอนนี้มันน่าอ่านมันเริ่มแหวกไปมันไม่ใช่แค่รักโรแมนติกละแฟนตาซีฆาตกรรมโรแมนติกด้วยพี่เรียสืบสวนไปตามอ่านหลายๆงานค่ะค่อนข้าง mass ขึ้นมาแล้วก็ฝากติดตามนักเขียนทุกท่านในยูรินั่นแหละ พูดสวย ไม่พูดอะไรเลย มาตรฐานดังไม่เท่ากันนะพี่นะสมมติว่ารู้จักพี่แต่เฮ้ยหนังสือพี่ไม่สนุกก็ไม่เป็นไรไม่ต้องอ่านก็อ่านของคนที่สนุกพูดยากมากเลย
อืม อืม อืม
คำถามคืออะไรอ่ะ
อ้าว
คำถามคืออะไรอ่ะ
แฟนฉันเนี่ยนะ ขึ้นชื่อเลยว่าถ้าเกิดได้นอกเรื่องแล้วเนี่ย
Retrieve
เรื่องเดิมยากมากๆ
Retrieve.
บางเรื่องมันไม่มีคนอ่านเลยใช่ไหมคะ มันก็จะไม่ก็เรื่องพิมพ์อะไรเงี้ยไม่
หรอ เราเคยเขียนด้วยเหรอ
เขียนพิมพ์เขียนอยู่
จริงว่าส่งให้อ่านมั้งดิใครที่แบบเขียนแล้วแบบอยากแบบมาคุยกันหรือว่ามาปรึกษาหรืออยากให้ช่วยอ่านมาที่ร้านได้เลยนะหนูเขียนเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เรื่องผู้จัดการมือสองนะคะ
สนุกมากพี่
ผู้จัดการมือสองแล้วลงลงอีบุ๊กลงอะไรยัง
สนุก ลงฟรีอยู่ในเด็กดีค่ะ
จริงป่ะส่งลิงก์ให้หน่อยน้ำปากกาชื่อ
น้ำตาหนึ่งหยด
น้ำปลาหนึ่งหยด
ใช่น้ำตาหนึ่งหยด
น้ำปลาหนึ่งหยดค่ะเฮ้ยชอบเดี๋ยวไปหาเลย
ในมุมนักเขียนอย่างพี่เอมเนี่ย พี่เอมเขาโซ
Council.
เด็กๆที่จะเข้ามาในวงการว่าควรมีคุณสมบัติอะไรบ้างคะ
โอ้ยพี่ไม่กล้าเรียกเลยเป็นนักเขียนด้วยซ้ำรับผิดชอบต่องานจริงใจต่อ
อืม
character จงเป็นตัวของตัวเองเขียนให้จบ
อืม
บางคนเนี่ย demolish ความสำเร็จของตัวเองไปตั้งแต่ตอนแรกว่าที่เราไม่มีฐานอะไรเลย
Demolish.
เขาควรเริ่มจากอะไร
มาจดปากกาเขียน ค่ะ พิมพ์คีย์บอร์ดทำอะไรก็ได้
ชอบจังเลยอ่ะ
<laughs> ชอบอะไรอ่ะ
ตัดค่ะตัดไม่
คน taxable อย่างพี่เอมเนี่ยมีเทคนิคการเขียนอะไรบ้างคะ
Taxable.
สั้นๆ
แรงบันดาลใจกับอารมณ์ความรู้สึก อย่างเช่นแบบผู้หญิงสักคนเราจะบรรยายเขายังไง มันจะไม่ใช่แค่สวย แต่พี่อาจจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้เปียกฝนแล้วผมปลิว
มันมันปลิวยังไงกัน
ผมปลิวก็มันเป็นเม็ด
มันน่าจะน้ำเปียกหัว
ไม่ไม่มันเป็นเม็ดๆลงมาอ่ะใช่ไง เพราะว่าปกติผู้หญิงบางคนผมเปียกแล้วเป็นก้อน แต่คนนี้ผมสะอาดอะเปียกแล้วปลิวอะป้ายผม
กลับไปสระผม
<laughs> แล้วก็บรรยายไปว่าชอบอะไรชอบความนุ่มนวลตรงไหนลำคอเหรอ ผิวเหรอ หูเหรอ คางเหรอ ปลายคางเหรอริมฝีปากเหรอ
อืม อืม
รอยยิ้มเหรอบางทีรอยตีนกายังเซ็กซี่เลย
โอเคค่ะ
เออเราก็รู้สึกว่าบรรยายไปชอบอะไรในเขา
พี่เอ็มอยากบอกอะไรกับนักเขียนรุ่นใหม่ๆบ้างคะที่ก็ยังคงถูก exempt ในการเสียภาษีอยู่
Exempt.
เพราะว่าไม่มีรายได้ ซึ่งคนเหล่านั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนพิมพ์เอง
ทำไมพี่ไม่เคยอ่านงานพิมพ์
เอา
อ่ะเห็นไหมเห็นไหมทำไม target ของคุณคือใครทำไมเขาไม่เห็นล่ะทีบางทีของที่มีอะดีอยู่แล้ว
ใจ
แต่ว่าทำไมลูกค้าไม่มาเพราะคุณแบบ advertise มันน้อยหรือเปล่า เก็ตไหมอ่ะอย่างเพื่อนบอกสนุกมาก ตลกดี น้ำปลาหนึ่งหยดอย่าลืมไปตาม
โอ้โหเป็นกำลังใจที่น่ารักมากๆเลยอะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆ เขียนให้จบก็พอ
อ้าวนึกว่าเมื่อกี้ให้พิมพ์คนเดียวเอาสรุปให้ทุกคนเหรอ
เนี่ย
เฮ้ยเล่นได้ไงเฮ้ยตัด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 
ทุกคนคะ ทุกคนคะ ถอนตัวไวจังอะ
ฉันลืมถามพี่เอ็มไปหนึ่งคำถามเรื่องเขียน เอ็น ซี เป็นได้ยังไง จบข่าวขอโทษในการเป็น newcomer อย่างดิฉันด้วยนะคะ
Newcomer.
และคือก็เกรงใจก็ไม่กล้าถามพี่เอ็มอีกรอบไง
Novice.
ฉันก็เลยตามหาคุณนักเขียนคนหนึ่งมาช่วยให้ข้อมูลเรื่องนี้แทนเป็น adjustment แบบเฉพาะหน้าเลย
Adjustment.
part เอ็นซี
Adaptation.
สิบแปด บวกมัน bold
Bold.
มากๆที่พี่และคุณต่ายหอมจะถูก
Foreshadow.
sexual harassment แต่ว่าไม่เป็นไร พี่ทำเพื่อทุกคนได้ค่ะ เอาเป็นว่า part นี้เป็น part พูดให้ความรู้เนาะ ฉันก็ทำใจมาระดับหนึ่งแล้วล่ะ เรื่องบางเรื่องมันก็ preclude ไม่ได้
Preclude.
พี่เอ็มห้ามดูช่วงนี้นะ พิมพ์หยอดเขาเยอะนะ พี่เอ็มข้าม part นี้ไปเดี๋ยวนี้ คุณพี่ต่ายหอมคะการที่เราจะ proceed
Proceed.
การเขียนฉาก เอ็น ซี ได้เนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่เคยมีสัมพันธ์ทางเพศ กับผู้หญิงมาก่อนเลยอะเขาจะเขียนได้ยังไงคะ และสำหรับคนที่เคยมีประสบการณ์มาแล้ว คือเขาจะเขียนออกมาให้มันเป็นเรื่องราวได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอบคำถามแรกนะคะ
ค่ะ พี่ <clears throat> เสียงดุมาก คุณพี่ classify ได้ตามสะดวกเลยค่ะ
Classify.
จริงๆ ปกติตามธรรมชาติของมนุษย์ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกและอารมณ์ทางเพศที่มันเกิดขึ้นตามวัยกันอยู่แล้ว พี่ว่ามันไม่ยากที่จะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจอารมณ์พวกนี้ได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นเองหรือการช่วยตัวเองหรือการจากคนที่เขาเคยมีอะไรกับคนจริงๆแล้วเขามาเล่ามาแชร์ความรู้สึกมันก็ทำได้เหมือนกัน
เหนือสิ่งอื่นใดพิมพ์ขอ specify เอาไว้ก่อนเลยว่าคุณพี่เสียงน่ารักมากค่ะ
Specify.
พี่ว่ามันเป็นข้อดีนะกับคนที่ไม่เคยมีอะไรกับผู้หญิงมาก่อน ซึ่งพี่ก็เคยเขียน เอ็น ซี ในช่วงที่พี่ไม่เคยมีอะไรกับใครเหมือนกัน มันทำให้เราไม่ได้มีกรอบที่มันมาจากประสบการณ์ตรงอะอะอย่างเช่นเราเขียนนิยายฆาตกรรมที่มีตัวละครต้องไปฆ่าคน เราเขียนนิยายผีที่ตัวละครต้องไปเจอผี แต่จริงๆเราไม่ต้องไปเจออะไรแบบนั้น แต่เราก็สามารถที่จะเขียนให้มันดีได้ โดยการอาจจะหาข้อมูลต่างๆอะค่ะไม่
เช่นที่ฉันสัมภาษณ์เขาอยู่ในตอนนี้
จริงๆการดูคลิปโป๊อะไรพวกเนี้ยมันก็ช่วยเปิดอะไรได้เยอะมากเลยนะ
อืม
คือจะบอกว่าจริงๆแล้วอะคนที่เคยมีอะไรกับผู้หญิงมาก่อนเนี่ยก็ยังต้องดูคลิปโป๊เพื่อเขียน เอ็น ซี เชื่อพี่เถอะ แม้ว่าจะมีประสบการณ์กับคนคนหนึ่งหรืออาจจะห้าคนสิบคนอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าคนเรามันต้อง create ฉากใหม่ๆอยู่เรื่อยอยู่แล้ว บางทีมันอาจจะเป็นข้อเสียของคนที่เคยมีประสบการณ์ตรงก็ได้ เพราะว่ามันจะกรอบความคิดและจินตนาการของเราให้เรารู้สึกว่ามันต้องเป็นแบบที่เราเคยมาแล้วแน่ๆเลย
ค่ะ
แล้วพอเราเขียนไปฉากหนึ่งแล้ว เวลาเราเขียนฉากอื่นๆอีก ในตัวละครคู่ใหม่ๆอีกอะเราจะไปเขียนเหมือนเหมือนเดิมอย่างที่เราเคยอะมันก็จะซ้ำเดิม
อืม
มันก็จะน่าเบื่อแล้ว เราก็ต้องหาอะไรที่มันหลากหลายขึ้น สมมุติว่ามีแฟนคนเดียว แล้วเคยมีอะไรกับผู้หญิงแค่คนเดียวไม่ว่าจะกี่ครั้งก็ตามเนี่ยประสบการณ์มันก็จะเท่ากับว่ามันก็อาจจะไม่ได้หลากหลายมากที่เราจะเขียน
อืม
เอ็น ซี อันนี้ไม่ได้หมายความว่าอยู่ให้ให้คนอื่นไปมีไปมีอะไรกับผู้หญิงหลายๆคนเพื่อเก็บประสบการณ์ไม่ได้สนับสนุนอย่างนั้นนะคะ
เข้าใจค่ะ แล้วพิมพ์ก็พิมพ์ไม่เจ้าชู้เลยค่ะ พิมพ์เป็นคนรักเดียวใจเดียว
แต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปมีกับผู้หญิงทั้งโลก แต่เราสามารถจินตนาการถึงเซ็กกับผู้หญิงทั้งโลกที่เราอยากจะเขียนการช่วยตัวเอง มันอาจจะเป็นการเปิดอะไรบางอย่างในร่างกายของตัวเองให้แบบว่าเข้าใจมากขึ้นนะ เพราะเอาจริงๆแล้วคนเราบางทีมีอะไรกับคนอื่นมันเหมือนกับว่าเอ่อเหมือนกับว่าใช้ร่างกายภายนอกของของของเราของเขาอะไรเงี้ยแต่เราเราอาจจะไม่เคยเข้าไปในในของตัวเองที่จะดูว่าร่างกายเรามันมีความรู้สึกอะไรเป็นยังไงในอันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะอันนี้หมายถึงว่าจริงๆว่ามันสามารถทำอย่างนั้นให้เรารู้จักอะไรมากขึ้นได้เพราะจริงๆถึงแม้ว่าคนจะแตกต่างกันแต่ว่าจริงๆคนก็มันก็เหมือนเหมือนกันเวลาฟินมันก็น่าจะคล้ายๆกันนะแต่ละคนนะ part ของคนที่เคยมีอะไรมาแล้วจะเขียนยังไงให้มันดีใช่ไหมคะจริงๆก็ยิ่งควรจะต้องศึกษาเลยนะบางทีประสบการณ์อ่ะมันตีกรอบไงให้เราอินกับไอสิ่งที่เราเคยประสบมามันทำให้บางทีเราไม่ได้มองกว้างเคยมีคนมาปรึกษาพี่ประมาณว่าเขาเหมือนเขาไม่รู้เทคนิควิธีการหนึ่งที่จะทำลักษณะนี้เลยแล้วเหมือนกับว่าเขาเพิ่งรู้ว่ามันมีไอแบบนี้ด้วยอ่ะในการมีอะไรกันอ่ะเหมือนว่าถึงเขาจะเคยมีอะไรกับแฟนหลายครั้งแล้วอ่ะแต่มันก็จะมีสิ่งที่คนเราอ่ะเพิ่งรู้ว่าเอ้ยมันมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ย
พิมพ์ไม่ช่ำชองพิมพ์เป็นคนใสๆ ไม่มีอะไรค่ะพูดเฉยๆ จะบอกว่าเป็นคนน่ารักแล้ว ถ้าพี่สนใจ ดี เอ็ม มาได้เสมอนะคะ พิมพ์เป็นคนชอบนักเขียนอยู่แล้วไง ปกติ ปกติฉันเป็นคนถูกจริตกับนักเขียนมากนะ เพราะว่าฉันเป็นคนที่แบบมีความมโนในตัวสูง แล้วพอตอนคุยกับนักเขียนอ่ะ มันจะคุยกันรู้เรื่องภาพมโนฟึบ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 ตอนคุยกับพี่เอมนี่แบบฟึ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 บมโนไม่ต่างกันเลย คือเขาจะเข้าใจเรามากกว่าคนทั่วไป ถ้าเป็นนักเขียนอะจากสถิติที่เจอมา
อันนี้พี่เน้นไปในทางเชิงเก็บข้อมูลอะไรแบบนี้ประมาณนั้นก่อนแล้วกันเนาะถ้าเทคนิคการเขียนจริงๆอ่ะพี่ว่ามันต้องคุยกันยาวมากกว่านี้มากๆอ่ะเอาไว้ถ้ามีโอกาสคราวหน้าค่อยมาแชร์โอเคค่ะ
ขอบคุณคุณต่ายหอมมากนะคะ เชื่อว่าทุกคนหูผึ่งกันหมดแล้ว ปิ๊งปิ๊งปิ๊งตาตื่นเลย แฟนเก่าฉันไม่บอกด้วยว่าชื่อพลอย อ่านเรื่องนางในฝันของเขาจะลงแดงตาย ไม่มีเงินซื้ออีบุ๊กที่เป็นตอนจบ กรี๊ดกรี๊ดใส่ฉันว่าแบบไม่มีตังค์ซื้อ เพชรบอกบอกว่างานของคุณต่ายหอมที่เพชรอ่าน ถ้าเป็นฉาก เอ็น ซี นะ มันจะเป็น feel อบอุ่น ละมุน แต่ถ้าเกิดของพี่เอมตอนนี้มันจะเป็นสไตล์เซ็กซี่ ฉันอ่านแล้วเหมือนกัน พี่เอม ฉันไปที่ร้านเขามันคั่นหน้าที่เป็น เอ็น ซี ไว้พอดีแล้วฉันก็เปิดอ่าน แล้วพอนอนเปิดอ่านดูก็ โอ้ยพี่เอ็ม โอ้ย โอ้ย threesome ก็มา โอ้คืออ่านไปแล้วไม่กล้ามองหน้าพี่เอมเลย แล้วฉันก็แกล้งพี่เอม ฉันก็แกล้งอ่าน แล้วพี่เอมก็หันมายิ้มให้ แล้วก็แบบอ่านต่อสิพิมพ์ <laughs> ไม่กลัวด้วยนะ มีการไม่กลัวด้วย เอาซะเราเขินเลย คือมันก็จะมีสไตล์การเขียนที่น่ารักไปคนละแบบ ใครชอบโซนเซ็กซี่ก็ไปอ่านของพี่เอม ใครชอบโซนละมุนละมุนก็คุณพี่ต่ายหอม เฮ้ยแก แล้วถ้าเกิดพี่เอมเขาไม่สโกไอตรง part ช่วงที่ฉันหยอดคุณต่ายหอมอะเขาก็ต้องโกรธฉันนะดิ
Scroll.
เอาไงดีอะจะโยนดิสเกต
Diskette, floppy disk.
ทิ้งก็ไม่ได้ด้วยมันก็ถ่ายมาแล้ว เอาไงดีง้อยังไงดีอะทุกคน พี่เอมคะ ไม่ต้องกลัวพิมพ์นอกใจ ไม่มีใครไม่ต้องกลัว มองใครสวยกว่าพี่เอมไม่ได้อีกแล้ว แววตาคู่นั้นพิมพ์ให้ค่ามันเกินกว่าสิ่งไหน มีค่าเคียงคู่กับหัวใจ ตราบกายสลายอีฟจะอยู่เคียงเอม ไม่เรียกพี่แล้วด้วยนะ ล้อเล่นนะคะ